สวัสดี FC เด้อ วันนี้ก็มากินข้าวแลงกันนะ กินข้าวเย็นค่ะ กินข้าวเย็นนะคะ อ้าว แหลงใต้มั่ง แหลงกลางมั่ง จำกันนะ วันนี้ฉันไปเดินที่ตลาด เขาเรียกว่าตลาดคนเดินนะทุกคน แล้วก็ได้อาหารมื้อเย็นมาแล้วนะ นี่กะเป็นไก่ทอด เป็นอะไรวะ ขนมเบื้องญวนเนี่ย สีเหลืองๆ ไม่รู้ใครเคยกินไหมนะคะ หากินยากนะ ในกรุงเทพฯ จะไม่ค่อยมีคนทำนะ ขนมเบื้องญวนมันจะมีอาจาดใช่ไหม พวกแตงกวาอะไรแบบนี้ อ่ะ ใส่อาจาดลงไปนะคะ อาจาดมันก็จะเหมือนไอ้นี่ หมูสะเต๊ะอันคะ ไอ้นี่ก็เป็นน้ำเชื่อมใช่ไหม เราก็เทลงมาเลย กินแบบนี้เลยมันจะได้ฉ่ำ ชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็ชิมดู ถ้าว่าใครที่ไม่เคยกินนะ แล้วถ้าอร่อยอ่ะจะติดใจนะคะทุกคน เดี๋ยวลองชิมแลก่อน
What's this?
ขนมเบื้องญวน Are you try? You can try. Yeah, I want to try one. Oh, you first.
You can. I don't know if I like.
เออ เดี๋ยวให้แกชิมเลย ปันปรือมั่ง น่าเอ็นดูลาว เงียบแสดงว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวฉันชิมอีกคำหนึ่ง เออ ปันปรือลาวอะ ธรรมดาไหม ฉันว่าหรอย ฉันว่าหรอยค่ะ อาจาด แกนได้ทุกคน มันจะมีลาดคนเดินอยู่ตีนี้ ตีนวมินทร์อเวนิวอัน แก่ๆ บ้านฉันนะ เขาขายของก็เยอะเหมือนกัน และของกินเลยค่ะ เดี๋ยวฉันชิมสักคำก่อน สำหรับฉันว่าโอเค ถึงรสชาติ อาจาดได้รสชาตินะ ซึ่งนี่ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดกา ไม่ไหม กินกับข้าวเหนียว ชิมไหม ไก่ทอด
I'll get some. Get a small piece. Get a small piece.
ไก่ทอดก็กินได้ค่ะ เจอข้าวเหนียวมากันเนาะนึง
Sticky rice.
ก็ข้าวใจอ่อนนะ ข้าวเหนียวนุ่มกันได้ร้านนี้ ผ่านผ่าน
Chicken's nice.
อืมใช่ว่า
Chicken อร่อย
อืมแค่ว่าไก่ทอดอร่อยแสดงว่าอร่อยอย่างสองอย่างค่ะทุกคน ลองไปหาชิมแล่นะ